สวัสดีค่ะทุกๆคน ช่อง Style อีแม่ในช่วง Style อีแม่ News นะคะ วันนี้อีแม่มาอัปเดตข่าวสารเช่นเคยค่ะ วันนี้เรามาทำความรู้จักกับโควิด สิบเก้า สายพันธุ์อินเดียกันนะคะ ก่อนที่จะไปฟังเนื้อหาทั้งหมด อีแม่ขอกำลังใจเล็กๆน้อยๆเหมือนเคยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Style อีแม่ด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อไม่พลาดในการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปค่ะ ในคลิปในเนื้อหาบางส่วนในข่าวนะคะ จะมีชื่อภาษาอังกฤษแล้วก็ชื่อของอ่าบุคลากรทางการแพทย์ที่เป็นชาวต่างชาตินะคะ ถ้ายี่แม่ออกเสียงไม่ถูกต้องต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ เรามารู้จักกับโควิดสายพันธุ์อินเดียนะคะ ติดเร็วกว่าเดิม พบไทยรับคนอินเดียเข้าประเทศ โควิดสายพันธุ์อินเดียกลายพันธุ์ใหม่แบบ Triple Mutant นะคะ ติดเร็วกว่าเดิมหลังระบาดใหญ่ ในขณะนี้ประเทศอินเดียกำลังเผชิญวิกฤตโควิด สิบเก้า ระบาดใหญ่ระลอกสองอย่างรุนแรงนะคะ ยอดผู้ติดเชื้อรายวันทำลายสถิติของโลก สาม วันติดต่อกันแล้วนะคะ โดยก่อนหน้านี้เมื่อเดือนที่ผ่านมามีรายงานการพบเชื้อโควิด สิบเก้า กลายพันธุ์คู่นะคะ เป็นแบบ double เลย ที่เกิดขึ้นเกิดการเปลี่ยนแปลง สอง ตำแหน่ง เรียกว่า บี จุด หนึ่ง จุด หก หนึ่ง เจ็ด ซึ่งพบครั้งแรกในอินเดียเมื่อปลายปีที่ผ่านมาค่ะ และมีความเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นต้นตอที่ทำให้เกิดการระบาดใหญ่ในประเทศในขณะนี้นะคะ ล่าสุดนะคะ นักวิทยาศาสตร์ได้พบเชื้อกลายพันธุ์แบบใหม่ Triple Mutant นะคะ ที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลง สาม ตำแหน่งเรียกว่า บี จุด หนึ่ง จุด หก หนึ่ง แปด หรือสายพันธุ์เบงกอลนะคะ เกิดจากการถูกพบแพร่กระจายส่วนใหญ่ในพื้นที่รัฐเบงกอลตะวันตกในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี้นะคะ และยังพบในการสุ่มตรวจเคสที่เมืองหลวงกรุงเดลี อะไรคือ บี จุด หนึ่ง จุด หก หนึ่ง แปด กลายพันธุ์แบบ Triple Mutant นะคะ เชื้อกลายพันธุ์แบบ Triple Mutant นะคะ เกิดจากการเปลี่ยนแปลงโปรตีนตรงส่วนหนามบนผิวของไวรัสนั่นเองนะคะ โดยตำแหน่ง เอช หนึ่งสี่หก และ วาย หนึ่งสี่ห้า ได้หายไปนะคะ และเกิดการกลายพันธุ์ในตำแหน่ง อี สี่แปดสี่ เค และ ดี หกหนึ่งสี่ จี ค่ะ ความน่ากลัวนะคะของการกลายพันธุ์ในครั้งนี้ แม้ว่าในขณะนี้ทางผู้เชี่ยวชาญเผยว่ายังไม่มีหลักฐานสรุปได้แน่ชัดนะคะ เกี่ยวกับสายพันธุ์ใหม่นี้ แต่ความกังวลความน่ากลัวคือมีการกลายพันธุ์ที่ในตำแหน่งที่สำคัญนะคะ คือตำแหน่ง อี สี่แปดสี่ เค ที่เป็นจุดสำคัญในการหลบเลี่ยงภูมิคุ้มกันนะคะ ซึ่งพบในสายพันธุ์บราซิลและแอฟริกาใต้ด้วย ด้วยเหตุนี้เชื้อกลายพันธุ์นี้อาจส่งผลให้ประสิทธิภาพของวัคซีนลดลงนะคะ คุณอาจจะไม่ปลอดภัยจากสายพันธุ์นี้ แม้ว่าคุณจะเคยติดเชื้อจากสายพันธุ์อื่นมาก่อน หรือได้รับการฉีดวัคซีนมาแล้วก็ตามนะคะ ดอกเตอร์ศรีดาชินสวามี จากสถาบันจีโนมิกชีวการแพทย์แห่งชาติได้กล่าวไว้นะคะ ติดเชื้อง่ายขึ้น ระบาดเร็วขึ้น แม้ข้อมูลที่พบจะยังจำเป็นต่อการศึกษาเพิ่มเติมนะคะ แต่ทางด้านผู้เชี่ยวชาญเผยว่าไวรัสโควิด สิบเก้า สายพันธุ์นี้สามารถติดเชื้อได้มากกว่าสายพันธุ์อื่น ติดเชื้อได้ง่ายขึ้น ทำให้ระบาดเร็วขึ้น คนป่วยเยอะขึ้น อย่างรวดเร็วนะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนที่ผ่านมา ทาง เฟซบุ๊ก ไทย พี บี เอส รายงานว่าหลายประเทศทั่วโลกนะคะ มีคำสั่งห้ามผู้เดินทางจากประเทศอินเดียเดินทางเข้าประเทศนะคะ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิดสายพันธุ์อินเดีย อย่างไรก็ดี ยังคงมีบางประเทศที่ยังไม่มีมาตรการดังกล่าว โอกาสนี้จึงทำให้มีกลุ่มเศรษฐีอินเดียจำนวนมากนะคะ พากันแย่งทั้งจองตั๋วเครื่องบินและใช้บริการเช่าเหมาลำนะคะ เดินทางหนีไปยังต่างประเทศ โดยสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะคะ เป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยม และมีบางแหล่งข่าวแจ้งว่ามีเศรษฐีอินเดียจำนวนหนึ่งเช่าเหมาเครื่องหนีมาประเทศไทยแล้วนะคะ แต่จากการติดตามข่าวสารของอีแม่นะคะ และจากคลิปที่ ทำมาเรื่อยๆนะคะ คือเชื้อตอนนี้ที่ประเทศไทยตรวจเจอในผู้ป่วยยังเป็นสายพันธุ์อังกฤษอยู่นะคะ ที่แพร่ละ แพร่ระบาดระลอกใหม่ในคลัสเตอร์ทองหล่อนะคะ ยังไม่มีแหล่งข่าวหรือว่าหน่วยงานของกระทรวงสาธารณสุขตรวจเจอสายพันธุ์อินเดียในประเทศไทยนะคะ เพราะฉะนั้นข่าวการเช่าเหมาลำของเศรษฐีชาวอินเดียหนีเข้าไทยอาจจะยังไม่ได้เกิดขึ้นนะคะ หรือว่า เราอาจจะยังไม่เจอแหล่งข่าวนั้นจริงๆนะคะ อีแม่ก็อยากขอให้ทุกคนเป็นหูเป็นตาช่วยกันนะคะ เผื่อพบคนแปลกหน้าหรือหน้าตาคล้ายชาวต่างชาติที่มาอยู่ใหม่ในละแวกใกล้เคียงนะคะ ก็ ขอให้ระมัดระวังนะคะ เพราะตอนนี้ เสี่ยงไปทุกพื้นที่แล้วนะคะ น่ากลัวจริงๆนะคะ ในการระบาดระลอกนี้นะคะ แต่ก็อย่า กลัวหรือวิตกจนเกินไปนะคะ ก็ทางที่ดีคือเซฟตัวเองให้มากที่สุดนะคะ ใส่แมสแล้วก็ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะคะ แอลกอฮอล์ที่ใช้ต้องมากกว่าเปอร์เซ็นต์ของแอลกอฮอล์ต้องมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะคะ ถึงจะดีและปลอดภัยค่ะ และเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อีแม่จะมาอัปเดตข่าวสารที่มีสาระมีประโยชน์ให้ทุกๆคนฟังอีกครั้ง นะคะ ก่อนจะจากกันในคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องสไตล์อีแม่ด้วยนะคะ ด้วยรักและห่วงใยจากช่องสไตล์อีแม่ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ